ว่า ใครมาอีกคนน่ะ อะไรนะครับ เนี่ยใครนั่ง อะไรนะ เนี่ยมีคนนั่งคนนึงอ่ะ ที่ไหน เนี่ย
เวลาขึ้นรถกู้ภัยไปถ้าเรามีญาติญาติก็ต้องขึ้นไปด้วยแต่ว่าคุณยายคนนี้เป็นคนเจ็บแล้วขึ้นไปบนรถไปแค่คนเดียวคือคุณยายนอนไปบนรถคนเดียวพี่กู้ภัยคนหนึ่งก็ไปขับรถอีกคนหนึ่งก็นั่งข้างๆแล้วคุณยายก็นอนอยู่ข้างหลังสักแป๊บหนึ่งคุณยายร้องช่วยด้วยหนุ่มช่วยด้วย
ครับ
อืม
มีคนนั่งอยู่กับยายเนี่ยยายคุยกับเขาเขาไม่ตอบอะไรยายเลย
อ้าวตกลงไปกี่คน
อ้าว
ยายมาคนเดียวค่ะ
ใครมาอีกคนน่ะ อะไรนะครับ เนี่ยใครนั่ง อะไรนะ เนี่ยมีคนนั่งคนนึงอ่ะ ที่ไหน เนี่ย ฉันพูดกับเขาเขาก็ไม่พูด มาดูให้ฉันหน่อยสิฉันกลัว
แล้วยายไปคุยกับเขาทำไม
อ้าว
ดูให้หน่อยฉันกลัว
โอ
เออ
้
พี่คนขับก็คงบอกเหมือนกัน
กูก็กลัว
กลัวเหมือนกัน
<chuckles> ยายเห็นใครอะก็ยายนอนอยู่คนเดี้ยว
ไม่รู แล้วยายก็ชี้ไปที่เบาะเนี้ยพี่บอลคือยายพยายามเรียกโชเฟอร์มาดูให้ฉันหน่อยฉันกลัวพูดกับเขาแล้วเขาก็ไม่ตอบค่ะโชเฟอร์ก็ได้แต่พูดปลอบใจคุณยายไม่มีอะไรไม่มีอะไรยายยายมาคนเดียว
อืม
ยายอย่าเพิ่งให้ผมจอดเลยรีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ
พ่อใครมาอีกคนน่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยพี่บอลพี่ต้นบ่าย
ครับ
2นะ ช่วงเวลาบ่ายนะ
กลางวันแสกๆอยู่นะ
โอ้กลางวันแสกๆเลยค่ะพี่คนขับรถคือพี่มงคลกับพี่เอกพลเนี่ยเขาไปรับคุณยายป่วยจากบ้านในพื้นที่วังน้อยไปโรงพยาบาลพอเข็นคุณยายเสร็จก็กำลังจะไปส่งกลับค่ะคือรับแล้วก็ส่งด้วยแ
เออ
ครับ
ล้วคุณยายก็นอนอยู่คนเดียวเนี่ยแบบเนี้ย
พูดกับเขา
แล้วเสร็จแล้วคุณยายก็เรียกว่าเนี่ยมันช่วยดูหน่อยใครก็ไม่รู้นะขึ้นมากับฉันแล้วพูดกับเขาว่าเขาก็ไม่พูดด้วยก็เลยอธิบายให้คุณยายฟังว่าคุณยายรูป ที่ติดอยู่ข้างๆรถน่ะไม่ใช่คนนะเป็นรูปพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์คือติดอยู่เพราะว่าพระอาจารย์แจ้น่ะมอบรถคันนี้ให้กับอาสามูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เอาไว้ช่วยเหลือคนในวังน้อยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็เลยติดรูปท่านไว้ไหนดูซิรูปท่านน่ะใหญ่แค่ไหน
อืม
มีภาพรูปท่านข้างรถให้ดูไหมอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปของพระ
ไม่เห็นมีเลยตะกี้
ก็ต้องดูออกสิว่าเป็นรูปของพระไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวแล้วมันจะมาเป็นเงาคนได้ยังไงแต่พี่กู้ภัยเขาพยายามจะอธิบายว่ามันอาจจะเป็นแสงที่ตกกระทบกับรูปนี
เออ อ๋ออ่ยู่ด้านนอก
กับรูปของพระอาจารย์แจ้หรือเปล่า
อา
เลยทำให้เหมือนกับว่ามีคนนั่งอยู่ด้านข้างค่ะคุณผู้ชม
อา
เออเข้าใจได้
แล้วก็เลยทำให้ทุกคนที่อยู่บนรถเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ไงว่าเป็นรูปพระอาจารย์หรือเปล่าแต่คุณยายเห็นเป็นเงานี่ไงเป็นมุม ดูไทยแล้วคุณเห็นป่ะเป็นเงาผู้ชายอ่ะ
จากด้านนอก
มองเห็นเป็นเงาเงาจากด้านนอกแต่ว่าพี่กู้ภัยบอกส่วนตัวไม่กลัวอะไรเพราะว่าทำอาสามาหลายสิบปีไม่เคยเจอวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับแต่ก็ไม่ลบหลู่นะ
เออ โอ้โหแต่ถ้าเกิดเป็นเงาจากหน้าต่างมันก็เข้าใจได้นะเพราะเห็นเป็นหน้าเป็นตาเป็นปากเป็นจมูก
ค่ะ
แต่ยายไม่ได้ชี้ไปที่หน้าต่างยายชี้ที่เบาะ
หมดเลย ที่เบาะ
ใช่
ก็เลยแปะกระโหลกควายให้ไม่เอาคืน
เพราะว่าเนี่ยถ้าเป็นเงาเนี่ยจะอยู่ข้างหลังซ้อนอยู่เห็นไหม
นี่ไง เออ
แต่คุณยายบอกเนี่ยเขานั่งอยู่บนเบาะเนี่ย
นั่งอยู่นี่เห็นไหม ยายพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ยายบอกเขานั่งอยู่แต่เขาไม่คุยกับฉัน
โอ้โห
ฉันถามเขาก็ไม่ตอบฉันกลัวมาช่วยฉันหน่อย
ขนลุกสู้เลย
กี่กะโหลก
ก็แปลกนะ แปะกระโหลกควายให้แล้วไม่เอาคืน
<laughs> เออ